ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับ วันนี้ พระอาจารย์ก็ จะได้เอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ที่ว่าด้วยเรื่องสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นทางสายเอก ที่จะนำพา สัตว์โลกทั้งหลายไปสู่ความพ้นทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมวลมนุษยชาติทั้งหลาย สำหรับวันนี้จะเป็นหัวข้อย่อย ที่ว่าด้วยเรื่อง จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ ดังนี้ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้พิจารณาจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ภิกษุ ย่อมพิจารณาจิตในจิต อยู่เป็นประจำอย่างไรเล่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็น จิตในจิตทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือความเกิดขึ้นในจิตบ้าง ย่อมพิจารณา เห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในจิตบ้าง ก็หรือความระลึกว่าจิต ย่อมปรากฏเฉพาะหน้าเธอนั้นแค่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้เป็นที่อาศัย ระลึกเท่านั้นเธอย่อมไม่ติดอยู่และย่อมไม่ยึดมั่น อะไรอะไรในโลกภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่อย่างนี้แล นี่คือ พุทธโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ได้สอนให้เราพิจารณาจิตในจิต ดังนั้น พระอาจารย์จะนำเอาหลักธรรมนี้มาอธิบายขยายความเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นและจะได้นำเอาไปปฏิบัติได้ง่ายขึ้น เพื่อการที่เราจะได้รู้แจ้งเห็นจริง นำไปสู่การพ้นทุกข์ คำว่าจิตนั้น จิตเป็นนามธรรม นะที่ ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้หรือจับต้องได้ นะจิตไม่ใช่หัวใจนะหัวใจเป็นก้อนเนื้อ นะ และจิตก็ไม่ใช่สมองด้วย นะ ความคิดของสมอง ไม่ใช่ตัวจิต นะ แต่จิตนี้ มันจะเป็นลักษณะของการที่เป็นตัว จุดประกายให้เกิด ความคิดทางด้านสมองในการปรุงแต่ง เปรียบเสมือน เรามีไม้ขีดเราจุดไม้ขีด และไม้ขีดนั้นเมื่อเกิดประกายไฟแล้วมันจะไปต่อเชื้อต่างๆให้ลุกไหม้ใหญ่โตไป อีกมากมาย ก็คือว่าจิตเนี่ยเป็นตัวจุดประกายเรื่องราวต่างๆ ที่จะจุดประกายให้คิดดีบ้างคิดร้ายบ้าง คิดโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้าง คิดให้บ้างคิดเอาบ้างลักษณะเช่นนี้ มันจุดประกายขึ้นมาแล้วมันจะส่งพลังงานหรือว่าส่งกระแสเนี่ย ไปให้สมองทำงานในการประมวลผล ในการคิดหาวิธีต่างๆกระบวนการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ให้ สำเร็จประโยชน์ในสิ่งที่เราคิดถ้าเราคิดดีสมองก็จะหาวิธีคิดในทำสิ่งที่ดีๆนั้นให้เกิดความสำเร็จในความประสงค์ ที่จะเกิดขึ้นเช่น เราคิดว่า เราจะ ทำบุญในวันพรุ่งนี้ สมองก็จะคิดว่าเราจะทำอะไรอาหารอะไรไปทำบุญ เราจะ นิมนต์พระที่ไหนเราจะไปทำเวลาไหนเราจะเชิญใครบ้าง เราจะต้องมีวิธีกรรมอะไรบ้างดังนี้เป็นต้นเพื่อให้ผลบุญนั้นการกระทำบุญนั้น เราสำเร็จประโยชน์ขึ้นมา ฉันใดก็ฉันนั้นในทางตรงกันข้าม ถ้าเราคิดชั่ว คิดที่จะฆ่าผู้อื่น สมองมันก็จะหาวิธีคิดที่จะกระทำการนั้นๆด้วยวิธีการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม หรือการ พูดเท็จ หรือการดื่มสุราเมรัยก็ตาม ถ้าเราคิดในทางนั้นๆ สมองของเรามันจะหาวิธีหรือกระบวนการให้เกิดความสำเร็จประโยชน์ในทางนั้นๆ เพราะฉะนั้นแล้วจิตตัวนี้ มันจะเป็นตัวจุดประกายตัวเริ่มต้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะนั้นถ้าใครควบคุมจิตตัวนี้ได้ ก็สามารถที่จะควบคุมกายวาจาใจของตนได้ กล่าวคือการที่เรา จะสามารถควบคุมจิตเราได้นั้น เราจะต้องมีสติเป็นตัวกำกับ ถ้าเราไม่มีสติเป็นตัวกำกับแล้ว เราก็จะ คิด ไปตามที่จิตมันจุดประกายขึ้นมา และสิ่งที่ เราจะต้องใช้กำกับจิตนั้นก็คือสติ วิธีการที่จะ ทำให้สติเกิดขึ้นเพื่อที่จะเอาไป กำกับจิตอีกทีหนึ่ง ก็คือ การที่เราจะต้องใช้อานาปานสติ เป็นตัวเข้ามาควบคุม กล่าวคือ การที่เราจะต้องใช้ลมหายใจของเราเป็นเครื่องมือในการเจริญสติถ้าเรามีสติเราก็จะไปดูจิตไปรู้จิตรู้เท่าทันจิตได้เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสาม นับดังนี้ ไปถึงร้อย และย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่แต่ปัญหามันก็คือว่าเรานับไม่ถึงร้อย ก็คือนับไปประมาณยี่สิบมันก็จะทำให้เรานับไม่ได้ เพราะจิตของเราจะออกไปคิดอย่างอื่นมันก็จะทำให้เรานับผิด นี่คือสภาวะจิตที่มีความเกิดดับเกิดดับ คำว่าเกิดดับหมายถึงไอ้ตัวที่จุดประกายนั้นน่ะมันทำให้เกิดแล้วมันก็จะทำให้ดับ นะถ้ามันเกิดแล้วมันไม่ดับคือมันหมายถึงว่ามันจะคิดต่อไปเรื่อยๆถ้าเราไม่รู้เท่าไม่รู้ทันมันมันก็จะคิดไปเรื่อยๆคิดอดีตคิดอนาคตเรื่องตัวเองคิดเรื่องคนอื่นคิดเรื่องคนรักคนชังเป็นต้น เพราะฉะนั้น ถ้าเรานับไปถึงยี่สิบแล้วโดยสมมุติ แล้วเรานับผิดเราจะต้องแก้ไขด้วยวิธีการ คิดหนอคิดหนอคิดหนอ ให้เรากำหนดรู้ว่าคิดหนอคิดหนอคิดหนอสามครั้ง ความคิดของเรานั้นจะดับลงไปโดยปริยาย เหมือนนกบินชนกระจกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กำหนดรู้ว่าคิดหนอคิดหนอ ความคิดของเรามันจะคิดไปเรื่อย มันก็จะทำให้เรานั้นหลงไปกับกระบวนการของความคิดต่างๆนานา ทำให้เราเกิดความรู้สึกทุกข์รู้สึกเร่าร้อนกระวนกระวายในอดีตและในอนาคตในความรักความชังเป็นต้น ดังนั้นแล้วถ้าเรามีสติรู้เท่าทันจิตของเรา เราก็สามารถที่จะดับความคิดของเราได้โดยปริยาย ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปหาวิธีกดดันต่างๆนานา เช่น ไปเพ่งดวงอาทิตย์ หรือไปกดดันด้วยวิธีการทรมานตนต่างๆ ซึ่งมันผิด วิธี ที่จะ นำไปสู่การพ้นทุกข์ วิธีง่ายๆก็คือถ้าเรา นับผิด เราจะรู้ว่าเรานับผิด เมื่อเรานับผิด เราจะ ต้องกำหนดรู้ว่าคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอทันทีนะ ให้ทุกท่านเอาไปลองใช้ดู เมื่อ จิตมันรู้ว่าเรารู้เท่าทันมาแล้ว มันก็จะหยุดคิดหรือจะดับไป และเราก็มาดูลมหายใจของเรานับขึ้นมาใหม่ พุทโธหนึ่ง พุทโธสอง พุทโธสาม พุทโธสี่ ผู้ที่ฝึกใหม่ๆ จะ นับผิดบ่อยๆ แล้วจะเกิดความรู้สึกรำคาญ จะต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่าอย่าไปรำคาญเขา เพราะมันเป็นธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นกับตัวจิต เพราะจิตนี้มันเป็นของไม่เที่ยงอยู่แล้ว ถ้า เรานับผิดบ่อยๆ แสดงว่า เรารู้เท่าทันบ่อยๆ แล้วสักระยะหนึ่งมันก็จะผิดน้อยลง ผิดน้อยลง ผิดน้อยลง ขอให้เรา รู้เท่าทันเขา เขาจะผิดกี่ครั้งก็ตาม ขอให้เรารู้เท่าทันเขา เขาก็จะหยุด และพอดูลมหายใจเข้ามาใหม่ เขาก็จะ สงบขึ้นพักหนึ่ง แล้วเขาก็จะคิด จุดประกายความคิดขึ้นมาใหม่ ดังนี้เป็นต้น เพราะนั้นถ้าเมื่อ จิต มีความสงบขึ้น ด้วยการที่เรากำหนดรู้เท่าทันแล้ว เราจะใช้ความสงบตรงนี้แหละ ไปขยายผลในการพิจารณา ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงใน กองสังขารสืบต่อไป หรือจะเอาไปใช้พิจารณาในการทำงานของเราที่จะก่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุด ได้ต่างๆนานาเลยทีเดียว แล้วแต่เราจะประยุกต์เอา เพราะฉะนั้นการพิจารณาจิตในจิตตัวนี้ ให้เราหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ และ ทำสติให้เพิ่มขึ้นบ่อยๆนะ ด้วยการเจริญอานาปานสติ และเราจะรู้ว่าจิตของเรานี้ มันไวมาก มันมีความเกิดดับไวมาก นะ เดี๋ยว มันกำเนิดเรื่องนู้นขึ้นมา ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน มันก็จะคิดไปเรื่อย เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็จะคิดไปทางนี้อีก เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะทำให้เราเหนื่อย ท้อ แล้วก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีนี้ด้วยการนับลมหายใจของเรา เราจะรู้เท่าทันโดยฉับพลัน เพราะถ้าเมื่อใดเรานับผิดแสดงว่ามันมีปฏิกิริยาที่แทรกซ้อนเข้ามา เพราะฉะนั้นจงใช้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านำเอาไปปฏิบัติ แล้วท่านจะรู้เท่าทันจิต แล้วท่านจะควบคุมจิตได้ แล้วท่านจะพบกับความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาว ก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้นำความสุขมาเกิดขึ้นกับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเห็นว่าธรรมะนี้ดีถูกต้องแล้วนำเอาไปปฏิบัติได้ จงเอานำไปปฏิบัติและส่งต่อให้ผู้อื่นได้นำไปปฏิบัติด้วย จะทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นอย่างอเนกอนันต์ ขอให้พระรัตนตรัยจงนำพาท่านทั้งหลายไปสู่ความพ้นทุกข์โดยทั่วหน้ากันเทอญนิพพานปฏิ